เฮีย
ครับ
เพิ่งดูข่าวเนี่ยดินสไลด์ทำบ้านทรุดเรียก60 ล้านแถวสมุทรปราการ
ครับ
คืออะไรอ่ะเฮียดูยัง
ดูแล้วครับ เหตุการณ์นี้เกิดที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับในบริเวณพื้นที่นั้นนะครับมีการตักดินไปขายเป็นวงใหญ่เลยคือเป็นบ่อใหญ่เลยบ่อเนี้ยดำเนินการมาเป็น10ปีแล้วนะครับแต่จากข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าหยุดมาเป็น10ปีแล้วแต่ว่ามีชาวบ้านบอกว่ายังพบเห็นนะครับมีการตักอยู่บ้างแต่อันเนี้ยเราก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงนะครับพอดีฟังมาจากข่าวอีกทีนึงแต่ว่าเรามามองถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดดินสไลด์บ้านทรุดดีกว่าว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
สาเหตุความเป็นไปได้เนาะ
ถูกต้องครับก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเวลาเราดูเนี่ยเราต้องถอยออกมาดูในมุมกว้างนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับก็คือที่ที่เขาขุดดินไปขายเนี่ยนะครับก็คือเป็นวงนะครับเป็นบ่อดินเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่ใหญ่มากนะครับใหญ่มากดังนั้นเนี่ยพอมันใหญ่มากเนี่ยมันก็จะมีชุมชนอยู่รายล้อมรอบบ่อดินนี้นะครับเมื่อฝนตกแน่นอนหลายๆปีเข้าเนี่ยฝนนะครับน้ำเนี่ยก็ต้องไหลจากที่สูงลงไปสู่ที่ต่ำมันไหลลงดินนะครับมันก็ต้องไหลลงสู่บ่อดินนี้นะครับ
ค่ะ อืม ไม่ว่าจะมาจากทิศทางไหนในรอบนั้นอ่ะ
ถูก ใช่มันก็จะซึมลงไปสู่บ่อดินนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นภาพมุมสูงนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าตรงบริเวณที่ดินสไลด์เนี่ยมีลักษณะคล้ายๆเหมือนกับเป็นทางน้ำไหลลงมันอาจจะไม่ได้ทรุดลงไปในวันเดียวข้างล่างเนี่ยบางทีน้ำในดินเนี่ยมันเซาะดินไปเรื่อยๆนะครับพอเซาะดินไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เกิดการอ่อนตัวของดินนะครับเมื่อดินมันอ่อนตัวแล้วเนี่ยมันถึงจุดจุดหนึ่งที่มันไม่ไหวเนี่ยมันก็จะสไลด์ลงไปสู่แอ่งเป็นบ่อ
อืม ค่ะ อืม
นะครับสาเหตุก็ประมาณนี้ครับผมดังนั้นเนี่ยเคสนี้นะครับก็คือจำเป็นนะครับจะต้องให้ทางสภาวิศวกรนะครับก็คือใช้วิศวกรโยธาวิศวกรธรณีเนี่ยมาประเมินดูนะครับว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแต่ภาพรวมคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็จะต้องมาประเมินในเรื่องของค่าเสียหายอีกทีหนึ่งว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากบ่อดินนี้จริงหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ ข้อแนะนำเวลาเราจะไปซื้อที่ดิน
ครับ
ต้องดูภาพกว้างภาพใหญ่ใช่ป่ะเฮียว่าแถวนั้นมันมีอะไรบ้าง
ก็ควรครับเพราะว่าจริงๆบ่อดินเนี่ยตักมาเป็นเวลานานแล้วนะครับเป็น10 ปีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะซื้อเข้าไปซื้อหรือจับจองที่ดินที่อยู่บริเวณใกล้ๆปากบ่อเนี่ยก็ควรจะระวังไว้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเองเนี่ยไม่รู้หรอกครับว่าทางที่เราอยู่เนี่ยบ้านที่เราจะไปที่ดินที่เราจะไปซื้อเนี่ยมันจะกลายเป็นทางที่น้ำมันจะไหลเซาะเข้าไปสู่บริเวณบ่อดินนี้หรือเปล่าถึงแม้ว่าเขาจะเว้นขอบบ่อไว้ค่อนข้างหนาก็แล้วแต่แต่อย่าลืมว่าที่ดินเนี่ยมันเป็นที่ดินที่อยู่ในบริเวณที่ไม่ใช่หินนะครับที่ไม่ใช่ภูเขานะครับเป็นที่บริเวณดินที่อยู่บริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางนะครับ
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยมันเกิดเป็นที่ชุ่มน้ำอยู่แล้วนะครับโดยปกติที่บริเวณที่เป็นที่ราบลุ่มภาคกลางเนี่ยโอกาสที่เวลาฝนตกนะครับมันก็จะสามารถเซาะพาทำให้ดินที่บริเวณรอบๆเนี่ยเกิดการหลวมตัวได้นะครับ